แต่ตอนนั้นไปวิ่งกับพี่แบงค์959เปิดพร้อมกันก็โดนผมเลยนะ
มึงยกที่ความเร็ว180เลยเหรอ
ก็บางทีก็200เอาง่ายๆแบบไม่โกหกนะผมยกล้อที่ รถ1 ปี55,500
ปีเดียวไอสัตว์วิ่ง55,000 มีปัญหาไหมอะ
ใช่ สตาร์ทนะขอโทษนะเอาตีนอุดท่อเสียงเครื่องไม่มีเลยพี่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องเจ ZX6 นะเจ้าเป็นเจ้าแห่ง
สวัสดีครับผม
ZX6 เลยก็ว่าได้ รถคันนี้เคยทำ top speed มาแล้วที่เท่าไหร่ความเร็ว
284พี่ แต่ยังไม่ได้จูน
284ยังไม่จูนด้วย
ใช่ไล่สเตอร์เฉย
เดิมด้วยไอ้สัตว์แล้วตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ไม่ได้ลองเลยตั้งแต่จูนมาทำมาผมไม่ได้ลองเลยพี่กลัวด้วยแหละ
เหรอ คิดว่า เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะไมค์แข็งอ่ะแต่ตอนนั้นไปวิ่งกับพี่แบงค์959เปิดพร้อมกันก็โดนผมเลยนะ
959 เปิดพร้อมมึง
ใช่แกวิ่งอยู่ท้ายผมประมาณ260กว่าผมอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
โอ้อะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวรถน้องเจกันนะว่าทำอะไรบ้างไอ้ตอนนั้นที่เคยรีวิวไปอ่ะ แม่งคลิปบินไอ้สัตว์
ใช่ตอนนั้นเป็นสีดำ
50,000 กว่าวิวบินเลย
ครับผม
โอเคเอาใหม่นะ เดี๋ยวไล่จากข้างหน้าเลยเหมือนของเจมา มีอะไรบ้าง
ก็ คันนี้ผมจะแต่งแบบไม่ได้ใส่ของอะไรดีมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ขี่รถเร็วมากแล้วก็เม็ดหินมันจะโดน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ ผมก็เลยแต่งแบบคือรถผมเอาไว้ขี่แรงๆอ่ะผมไม่ค่อยแต่งสวยเท่าไหร่
เอ้ยวันนี้มันมีงานคลองห้านี่มันไม่ไปวะ
อ๋อนี่ไงติดรถพี่เจมส์
อ๋อเหรอ
ล้างรถพี่เจมส์อยู่
อ๋อ
ติดงานด้วยแหละ
กูก็อยากไปนะไอ้เหี้ย
ใช่ โอเคก็มีชิวหน้าพี่ชิวหน้าสโมก
เท่าไหร่
อันนี้ไม่แพงพี่700-800
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็มีอุดกระจกคาร์บอน อันนี้ผมได้สปอนเซอร์มา
เหรอ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไล่ไปเลยยาวไป
แล้วก็มีปีกครับอันนี้มันกด downforce ได้จริงนะพี่
ใช้ได้จริงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเวลาผมยกล้อถ้ามันขึ้นเกือบ180 190อ่ะรถมันจะลงเลยพี่
มึงยกที่ความเร็ว180เลยเหรอ
ก็บางทีก็200 200บ้าง
ไอ้เหี้ย
ใช่
โคตรโหด
อันนี้กด downforce ได้จริงครับ
ไอ้ตัวนี้มันยึดยังไงอ่ะเป็นเทป 3M เฉยๆเหรอ
อันนี้ 3M พี่ผมขี่ไป280ไม่หลุดนะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดเลยพี่
อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้ผมได้ช่วงโปรมา1,900
ลาซาด้าเหรอ
มันไม่ใช่ผมไปซื้อที่ร้านเลย
อ๋อซื้อที่ร้าน
ปกติมัน2,500ผมได้มา1,900
โอ
ใช่ครับแล้วก็มีวิงเนี่ยวิงนินจา 400
้ ปั๊ม วิงนี่แบบหอยเจเลยปะ
ใช่ครับแบบของพี่เจมเลย
หอยเจมแต่ว่าไอเจมมันไป
หุ้มคาร์บอน
หุ้มคาร์บอนอ๋อ
ใช่อันนี้ผมน่าจะเป็นคนคิดค้นเอามาแปลงใส่เลยให้หน้ามันแบบคมขึ้น
มันก็ใส่ได้พอดีนะดูดิ
ใช่ครับผม ประมาณนั้น
ล้อ
ขอล้อเป็นสี อันเนี้ยที่จริงอ่ะเขาเรียกว่า สีเหลืองสะท้อนแสง
อ่าฮะ
หรือว่าบางคนก็เรียก เขียวเลมอนบ้าง มันเรียกได้หลายแบบพี่อันนี้เป็นสี 2K เคลือบแลกเกอร์นกแก้วครับ
ปั๊มกูอยากรู้ทำไมเป็นแบบนี้
ปั๊มเป็นปั๊มเดิมพี่
<laughs>
ปั๊มเดิมทำสี
อ๋อ
ตอนนั้นทำคิดกับพี่เจมอยู่ยังไม่มีตังค์ก็เลยเนี่ยแหละทำแบบ มันก็กระโปกกระโปกนะพี่แต่มันเบรกได้
ตอนนั้นไอ้เจมมันก็ทำแบบนี้นะ
ใช่ครับแต่ผมยังไม่เปลี่ยน
<laughs> เออ
ผมยังไม่มีตังค์แล้วก็มีดักลมครับ
อ่าฮะเอาไปเป่ากับจานเบรกใช่ไหมให้มันระบายความร้อน
ดักลม ใช่ครับของพี่เจมจะเป็นอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไล่ข้างบนแล้วก็มีน็อตโปโบ
อืม
คันนี้จะไล่น็อตโปโบผสมน็อตเลดอยู่พี่
เหรอ
กำลังเก็บตังค์อยู่
อืมอ่ะไปที่อะไรต่อทีนี้ชุดบน
ใช่ครับ ชุดบนก็ได้พี่
กูชอบสีรถของมึงกับสีกันสะบัดมากเลยแม่ง match กันมากเลยดูดิ
กันสะบัดเป็นไฮเปอร์โปครับสีม่วง
RCS ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อือหือ
แล้วก็มีขาจับสีน้ำเงิน
เคยได้ใช้บ้างยังในกันสะบัด
ใช้แล้วพี่
ได้ใช้แล้ว
รอบเดียวตอนยกล้อประมาณ2
เหรอ
ยี่อ่ะ
<laughs> มันเป็นยังไงตอนนั้นมันเป็นยังไงเล่าดิ
ตอนนั้นผมเอาง่ายแบบไม่โกหกนะผมยกล้อที่
อ่า อ่าฮะ
ประมาณเที่ยงคืนเกียร์5
อ่าฮะ
220แล้วผมลงตรงไอ้เส้นขาวๆอ่ะตรงนั้นแหละมันสะบัดตรงนั้นพี่
อ่าอ่า อ่า
แต่อยู่นะพี่
อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่
ของกูก็เคยวิ่งทับเส้นตรงนั้นที่ความเร็ว200สัตว์แม่งสะบัดเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็มีการ์ดแฮนด์ RCB ครับ
อ่าฮะข้างเดียว
ครับผมแล้วก็มีปั๊ม Brembo ติดรถ ZX10
อ๋อปั๊มเดิม
เบอร์เป็นเบอร์16
ปั๊มเดิมไซส์ 10
ครับผมแล้วก็มีแฮนด์สนาม
อ้าวเหรอไม่ใช่แฮนด์เดิมเหรอ
ใช่ไม่ใช่แฮนด์เดิมครับเป็นแฮนด์สนาม
เฮ้ยทำไมแฮนด์เป็นสีนี้วะ แฮนด์เป็นสีเดียวกับ
เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนวันนี้พี่
หรอ
ขอตังเมียซื้อเปลี่ยนวันนี้เลย
โอ้โหเมียก็น่ารักเนาะ
ใช่เมียใจดีมาก
ให้ด้วย
อันนี้ทีแรกมันจะเป็นสีดำแต่ผมต้องการแบบคุมโทน
เนี่ยมันเข้ากับเนี่ยมันเข้ากับสีรถเข้ากับสีแบบเออสวยสวยสวย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ แต่รถผมกับรถพี่เจมการคล่อมมันจะแตกต่างกันมากแฮนด์เดิมกับแฮนด์สนาม
โอเคเรามาสู่ไฮไลท์ของรถคันนี้นะวิ่งมากี่หมื่นกิโล
แฮนด์นี้มันจะคุมง่ายกว่า 50,000พี่
50,000
55,000
ทุกคนมึงออกมากี่ปีรถคันนี้
ใช่ 1 ปีรถ1 ปี55,000
ปีเดียวไอสัตว์วิ่ง55,000เอเคมีปัญหาไหมอะ
ใช่ ปัญหาถามว่าปัญหาเจอไหมไม่เจออะไรเลย
เจอปัญหาอะไรไหม ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
เพราะ
เพราะมันไม่มี
<laughs> ไม่เพราะมึงแบบ
<laughs> ใช่พี่
service ดูแลดีด้วยแหละ
ใช่ครับอันนี้ตั้งวาล์วมาหนึ่งรอบ
อืม
ตั้งวาล์วเช็คใหญ่มาหนึ่งรอบแล้ว
กูเห็นแม่งรื้อรถทุกอาทิตย์เลยยกเครื่องลงเป็น
ใช่ครับ
อย่าให้ว่างเลยเนี่ย
ครับผม
มีเครื่องยังฟิตปังอยู่เลยใช่ไหม
โอ้สตาร์ทนะขอโทษนะเอาตีนอุดท่อเสียงเครื่องไม่มีเลยพี่
อืม โอ้โห
เงียบมาก
ปกติถ้าไม่ได้ดูแลนี่
ใช่
40,000ก็แบบมีกิ๊ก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 แล้วนะอันนี้พูดตรงๆนะเออ
ใช่ครับใช่ อันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบางทีไม่ถึง 3,000 โลเลยพี่
ไม่
2,500ผมเปลี่ยนทิ้งแล้ว
ไม่ครบกำหนดก็เปลี่ยนทิ้งเลย
ใช่เพราะว่าผมขี่รถรอบตึงตลอดเลย
อื
ครับผม
ม
มาต่อมาข้างบน ก็มี ยิบย่อยพี่ก็จะมีครอบเบ้ากุญแจ Z6 มันชอบหลวมกัน
อ่าฮะ
มันจะสั่นพี่
กี่บาท
ตัวนี้350
ซื้อศูนย์
ไม่พี่อันนี้สั่งตาม Lazada
อ๋อ
อันนี้ครอบหัวน็อตถ้ามันโดนแสงไฟอ่ะมันจะสะท้อนแสงมันเป็นสีเหลือง
กูเคยเห็นละตั้งแต่ตอนที่มันเป็นสีดำมึงก็ใส่อยู่
ใช่ แล้วก็มีอุดกระจก ZX10 เอามาแปลงขาโคตรเฟี้ยวเลย
เดี๋ยวนะนี่มันเป็นอุดกระจก
ของ
ชิ้นนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ผมเอามาแปลงพี่เพื่อความสวยงาม
อ๋อก็ใช้ได้ก็ใช้ได้โอเค
ใช่ครับแล้วก็กระปุกปั๊มบนล่างของ RCB ผมจะเน้น RCB มากเลย นะครับ
อือหือ
ก็จะมีครอบถังคาร์บอน
อ่ะฮะไม่ใช่ครอบถังกันรอยถังเลยสัตว์
ครับผม นั่นแหละพี่
ไม่ถ้าครอบถังมึงต้องเป็นตัวนู้นนู่นแบบไอ้เจมนู่นอันนั้นเรียกครอบถัง
โทษผิด ตัวไหน อ๋อโอเคอันนี้เขาเรียกกันรอยถังคาร์บอนกันรอยฝาถังน้ำมัน
อ่า อ่าฮะใช่
แล้วก็มีกันรอยตรงนี้สองฝั่งเป็นคาร์บอนเหมือนกัน แก้มถัง ครับผม
อาร์ม
swing arm เป็น swing arm เดิมแต่ทำสีพี่
ทำสีอ่ะถ้ามีคนสนใจอยากจะทำสีแบบมึงเนี่ยมาทำกับมึงคิดกี่บาท
3,500ครับเพราะว่ามันต้องถอด swing arm ด้วย
3,500 เพราะว่ามันก็ชิ้นใหญ่เนาะ
ใช่ครับผม
ถอดยาก
ถอด swing arm ถอด
มาดูที่เกียร์โยงกันหน่อย
เกียร์โยงเป็นของ ISV ครับ ซื้อมานานแล้วตั้งแต่รถออกใช่ครับอันนี้เป็นเกียร์
reverse ด้วยใช่ไหม
reverse
ดูง่ายๆเลยถ้าปกติไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ข้างล่าง
จะอยู่ข้างล่างใช่พี่ โอเคประมาณนั้น
อ้าวเดี๋ยวนะอันนั้นหลงค่ายเหรอหรือยังไง
อันไหน
น่ะ
อันนี้บอกเลยผมออกรถมา14วันผมล้มแปะพี่หน้าบ้านตัวเองเลย
อ๋อ
ก็คือจอดแล้วขาตั้งมันอยู่ประมาณเนี้ย
อ่าฮะไม่สุด
ใช่มันอยู่ประมาณนี้มันก็เลยล้มผม คือคนไม่มีตังค์พี่ผมก็เอา
เออ
BM มาแปะไว้
เอาแล้วอกไม่แตกเหรอ
อกไม่เป็นไรพี่
เอาเหรอ
แต่เป็นตรงนี้
อ๋อนิดนึงแล้วยังมีตำหนิอยู่นะ
เห็นปะ ตรงนี้แตก นิดนึงนิดเดียวพี่
นิดเดียวนิดเดียวเออ
ไม่เยอะมาก แล้วก็มีบังโซ่คาร์บอนอันนี้งานอันนี้ผมทำเองนะพี่เป็นงานคาร์บอนแท้
อ๋อ
ครับผม
ไอสติกเกอร์ RPM ใช่ที่กูให้ไปป่าวะ
ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรนานเลยโอ้
ใช่ ใช่ครับผม
ตั้งแต่ตอนกูยังเป็น naked อยู่เลยนะกูจำได้
ใช่พี่นานมาก ส่วนโซ่ที่ผมใช้เป็นโซ่เป็นเกรดตัวแข่งเลยพี่เป็น
หรอ
EK X Ring
โซ่นี่กี่บาท
ใช่ โซ่ 3,900 พี่เส้นหนึ่ง
ก็ไม่แพงนะ
ใช่
อย่างถามนิดนึง
ใช้ดีครับผม
ในฐานะที่เจก็เป็นช่างบิ๊กไบค์นะไอโซ่สเตอร์เนี่ยของมอเตอร์ไซค์เราควรจะเปลี่ยนที่เท่าไหร่
เอาจริงๆนะพี่ถ้าคนขี่รถอย่างเดียวอะแล้วไม่ค่อยดูแลไม่เคลือบมันจะพังง่ายมากพี่
อ่าฮะ
บูชมันจะสึกหรอไว
ให้กี่โลไอพวกที่ขับแบบไม่ดูแลเนี่ยให้กี่โล
เต็มที่10,000 ถึง 15,000
10,000 ถึง 15,000แล้วถ้าดูแลมาหน่อย
ใช่แต่ถ้าคนดูแลตลอดเวลาเวลาออกจากบ้านผมพยายามคุณอย่าไปกลัวแบบล้อเลอะเลยคุณเคลือบตลอดเลยมันจะอยู่ประมาณเกือบ
อ่า อ่า
30,000 โลเลยพี่
30,000 โลได้
ใช่ครับผม
ไอ้เจก็ทำรับทำสี่ล้อเหมือนกันนี่
ใช่ครับรับทำสี่ล้อรับทำสีทั้งคันเลยพี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สี่ล้อผมทำ2,500คู่หนึ่งพี่พร้อมค่าแรงมีท่อเป็นท่อเทอร์มิ
อืม
แท้อันนี้แท้ครับ
โอ้
ประมาณนี้พี่
เฮ้ยเสียงดีนะ
ใช่
เสียงดีเสียงดี
ใช่
เออแบบมันไม่ได้แบบ ไม่ได้รำคาญหรือแบบเมื่อกี้เบิ้ลไปกี่รอบ
ประมาณนิดเดียวนะแต่ถ้าอุณหภูมิมันถึงประมาณ60องศารถผมมันจะเดินเบาคล้ายๆแค่
หรอ
ZX10
อ๋อ
ใช่มันจะเดินเบาเอาง่ายๆรถผมจะเดินเบาไม่เหมือนรถคนอื่นเลย ใช่ครับผมประมาณนั้น
เออ
ส่วน slip-on เป็นงานไทยสั่งเอาตาม Lazada ได้พี่
อ๋อกี่บาทอะ
slip-on 1,790 บาท
โอ้ไม่แพงนะทั้งเส้นเลยยาวๆนี่เลยปะ
ใช่ครับผมตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อืม
ครับ
หมดไปกี่บาทคันนี้
คันนี้ถ้าคร่าวๆแต่งภายนอกน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นได้แต่ข้างในอันนี้เยอะแต่ข้างในเยอะแต่ผม
7-8 หมื่นอะ <laughs> หมก
ขอไม่พูดถ้ารวมๆนะประมาณ
เออ
150,000ได้
ประมาณ150,000 รวม
ใช่แต่ ค่ายางจะเยอะมากค่ายางปีที่แล้วประมาณ40,000กว่าบาท
เปลี่ยนไปกี่เส้นเนี่ย40,000
ปีที่แล้วยางหลัง18เส้นยางหน้า4เส้นพี่
อะไรนะ18เส้น
18เส้น
18เส้น
ใช่
มึงใช้ยางตกเดือนละเส้นเส้นครึ่งเลยเหรอ
เกือบเลยพี่เพราะว่า ยังไงอะ เพื่อนออกอย่างเงี้ยผมก็เอาไปยกล้อแล้วผมเป็นคนที่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ยางสลิกสายฟ้าตลอดเลยใช่แต่ตอนนี้จนแล้วมาใช้ไอ้นี่แทนบิดโตนแทน
เออ อ่าฮะ มาใช้เป็นยางถนนแทน
ใช่ ไม่ไหวแล้วตอนนี้
<laughs> เริ่มโล้นแล้วนะเนี่ย
ครับผมแต่ข้างหน้ายังเป็นสลิกอยู่นะ
อ๋อ
ครับผมมีไฟท้ายขอไฟท้ายหน่อย
นะ
ไฟท้ายของZX10นะครับสวยมากมันเป็นสามเหลี่ยมมัน
เอ้าเหรอ เอาใส่ได้เหรอ
ใส่ด้วยกันได้พี่
อ่ะเดี๋ยวนะคือกูไปถอดไฟเลี้ยวเดิมไฟท้ายเดิมZX10มาใส่ได้เลย
ใช่
ต้องแปลงปลั๊กอะไรไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องพี่เสียบปลั๊กเดียวจบเลย
โอ
ใช่เวลาเบ้รกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ไฟท้ายเดิมZX6อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
เออ
นั่นแหละอันนี้คือเขาปิดไฟไล่เราแล้ว
เฮ้ยสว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 ยนะคือมุมเนี้ยดูดิ
<laughs> มันถึงเวลาแล้ว ครับผม
เอก็สวย ไม่เป็นไรเราไปกันต่อนะฮะ
ใช่เพราะว่ามันหมดแล้วแหละของแต่งผมมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
คันนี้เน้นแบบ performance ที่ดีครับเอาไว้ขี่แบบเดือดๆแรงๆอะไรประมาณเนี้ย
เน้นแรง
ใช่ครับเน้นแรงมากมากกว่า ครับผม
โอเคทุกคนก็
สี นี้เป็นสีเอฟเฟกต์นะครับเป็นสองสี เขาเรียกว่าสีเอเลี่ยนแหละ แต่ถ้าบางทีทุกคนเห็นนะทุกคนจะชอบเห็นคลิปแบบเมืองนอก
อ่า
ผมก็ชอบดูเขาจะแต่งแนวนี้กันแนวอเมริกาครับผม
แนววัยรุ่นเมกา
ประมาณนั้น ใช่ครับ
กินน้ำมันไหม
โอ้ไปกับขอนแก่นหมด 3,900
อี
ใช่ล่าสุดเลยที่ไปสงกรานต์อ่ะ 3,900 พี่
ไฮโซเจ ไฮโซเจ
ประมาณนั้นเลยพี่
โอเค มีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยากจะขับมอเตอร์ไซค์หรืออยากจะเข้าสู่วงการสองล้อไหม
ก็ได้ครับใครที่อยากขี่ก็เก็บตังค์เองก็ได้นะครับหรือว่าใครที่เรียนเก่งก็นั่นแหละเอาเกรดไปขอพ่อแม่ได้ครับผม
เอาไปแลกกับพ่อแม่เนาะ
ใช่ครับถ้าขี่ก็ต้องผมจะแนะนำให้ไปเข้าคอร์สดีกว่า
อ่ะ
เพราะว่า
basic course
ใช่ครับเพราะว่า ถามว่าคุณขี่ได้ไหมคุณขี่ได้แต่คุณไม่มีประสบการณ์พอ คุณขี่แล้วคุณเบรกไม่เป็นนะมันก็
อืม
นั่นแหละ ผมก็ไม่อยากเสียใครเพราะช่วงนี้บิ๊กไบค์ตายเยอะมากก็นั่นแหละขับขี่ปลอดภัยทุกคน
โอเคครับแล้วเจอกันใน
ครับผม
EP ถัดไปครับผม บ๊ายบาย